สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านค่ะเข้าสู่รายการ ลองริช Long Life ชีวิตดีไร้ขีดจำกัด พบกับฝนศิลปภาเสนพันธ์พร้อมกับรายการดีๆที่มีทั้งสาระความรู้ทางด้านสุขภาพและเหมาะกับคุณผู้ชมที่กำลังมองหาธุรกิจเป็นของตัวเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะฝนได้รับเกียรติค่ะจากนักธุรกิจนะคะของลองริชสามท่านด้วยกันนะคะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับประสบการณ์นะคะในการใช้ผลิตภัณฑ์ความประทับใจต่างๆต่อผลิตภัณฑ์นะคะรวมถึงการเริ่มต้นทำธุรกิจในต่างประเทศค่ะขอทุกท่านนะคะต้อนรับนะคะทั้งสามท่านเข้าร่วมรายการกับเราค่ะได้แก่คุณน้อยพวงมณีสุขสวัสดิ์คุณหมายธนากรนันทพันธ์และคุณเอกธีรนันท์ศูนย์ดาราค่ะสวัสดีทั้งสามท่านค่ะ
สวัสดี
ค่ะก่อนอื่นเลยนะคะต้องขอสอบถามคุณน้อยก่อนดีกว่าค่ะว่าคุณน้อยเนี่ยประทับใจในผลิตภัณฑ์ตัวไหนของ ลองริชคะ
ทุกๆ คันสิว่าแล้วก็ทุกๆผลิตภัณฑ์เลยเนาะ เพราะว่าตัวเองได้ใช้เอง ก็คือมีอ่าบลอสซัมเนาะ
อืม
ก็ได้ทานเอง
ค่ะ
แล้วก็อ่าผลิตภัณฑ์ของพาเทีย ก็ได้ใช้เองก็รู้สึกประทับใจ
อืม
มันมันเห็นผลแท้
อืมค่ะ เป็นตัวนี้ใช่ไหมคะตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางนะคะแล้วก็ตัวบอสซัมตัวนี้ใช่ไหมคะ
ๆใช่
ทราบว่าก่อนหน้านี้คุณน้อยมีปัญหาด้านสุขภาพก็เลยมาทานบอสซัมเป็นปัญหาทางด้านไหนบ้างคะ
แม่นละ อ่าทางด้านมดลูกเนาะ คือจะเป็นมดลูกโต มดลูกใหญ่
อืม
อ่าทางเวียงจันทน์เอิ้นมดลูกใหญ่
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็สิว แล้วก็รูขุมขนจะใหญ่จะกว้าง
อ๋อ อืมค่ะแล้วตัวบอสซัมเนี่ยใช้เวลาในการทานนานแค่ไหนคะ
อ่า สิบห้าวันก็จะเห็นแล้ว
อืมค่ะอีกท่านหนึ่งค่ะคุณผู้ชมคะคุณหมายธนากรคนนี้แหละค่ะเจ้าพ่อสตรอมตัวจริงต้องถามก่อนเลยค่ะว่าทำไมถึงใช้ผลิตภัณฑ์สตรอมคะ
อ่าขอเรียนอย่างนี้นะครับ ตัวผมเองเป็นเบาหวาน
อ๋อค่ะ
ขาก็บวม
ขาบวม
ครั้งแรกผมทานอ่าไอเพียว
อืม
ควบคู่กับสตอม ก่อนนอนผมจะทานอ่าไอเพียวนี้สองเม็ด
ค่ะ สองเม็ด
พอตื่นเช้ามาสตอมหนึ่งเม็ด
อืมค่ะ
วันแรกคุณ
อืม
ขาที่เคยปวด แล้วก็ตามเนื้อตามตัวที่เคยปวดนี่มันจะบางมันจะขับออกมากๆเลยนะครับ ปวดไปทั้งตัวลุกแทบจะไม่ขึ้นเลย
อือฮึ อืม
พอวันที่สองก็อีกหนึ่งเม็ด อีกสองเม็ดไอเพียว
ค่ะ
แล้วก็ตอนเช้าก็สตอม
อืม
พอวันที่สามผมก็ปฏิบัติ วันที่สามวันที่ผมได้ชีวิตใหม่
อืมค่ะ
เดี๋ยวผมจะเล่าให้ทุกท่านฟังนะนะ ได้ชีวิตใหม่ยังไง
ค่ะ
ผมเป็นเบาหวานมาทั้งชั่วชีวิต
อืมกินยามาตลอดเลย
ยาโรงพยาบาลนี้
ค่ะ
เป็นมากๆเลยล่ะครับ
คือกินวันหนึ่งกินเป็นกำๆเลยใช่ไหมคะ
เป็น หลายสิบเม็ดขึ้น
อ๋อ
แล้วในที่สุดผมมาเจอไอเพียวกับสตอมนี้ ผมได้ชีวิตใหม่ ได้ชีวิตใหม่ยังไง
ค่ะ
ผมอายุหกสิบกว่าแล้ว
ค่ะ
ผมหายแทบจะบอกได้เลยว่าหายจากโรคเบาหวานขาที่เคยบวมก็ยุบไป
อืม ค่ะ
แล้วก็แผลที่เคยเป็นในตัวก็ยุบไป แล้วก็โดยเฉพาะตัวผมตอนนี้เบา
ค่ะ อาการปวดเมื่อยนี่เป็นยังไงบ้างคะ
ไม่มีแล้วครับ ตอนนี้หายไปปลิดทิ้งเลยหายไปเลยไม่มี
คือหายหายไปเลย หลัง หลังจาก สาม วันที่รับประทานเท่านั้นเอง
หลังจากสามวันวันที่สี่ผมเริ่มดีขึ้นแล้วครับ
โอ้โฮ ค่ะ
แล้วก็ในที่สุดผมก็นึกเสมอว่านี่แหละได้เราได้ชีวิตใหม่ เราต้องมาอยู่เคียงคู่เคียงไหล่กับลองริชของเราครับ
อืม อืม ฝนนะทราบเพิ่มเติมมาอีกค่ะว่าผลิตภัณฑ์สตรอมเนี่ยมันไม่ได้ดีแค่นี้หรอก พูดไม่หมดนะ มันมีอีกที่อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยค่ะคืออะไรคะ
ครับ ครั้งหนึ่ง ตั้งแต่ช่วงที่ผมอายุห้าสิบกว่าๆผมก็ไปทำงานอยู่ต่างประเทศ
ค่ะ อืม
เวลากลับมาบ้านเนี่ย บางครั้งก็อยากจะให้โอกาสแก่
โอ้
ฝ่ายตรงข้ามบ้าง
แน่
ครับ
ค่ะ
แล้วก็มันก็ตายด้านมาตลอด
อืม ค่ะ
สิ่งที่ผมประทับใจที่สุดก็คือผมทานไอเพียวกับสตอมเข้าไป วันที่สี่แค่นั้นแหละคุณ
อ๋อ ค่ะ
ไม่น่าเชื่อ
คึกคักเลย
สุดๆของการคึกคัก
สุดๆ เลย
สุดๆ ผมไม่เคยได้อย่างนี้แต่เดี๋ยวนี้ผมเจอสิ่งดีๆแล้วครับ
โอ้โฮ
แล้วดีด้วยแล้วก็คิดว่าท่านชายทุกท่านถ้าอยาก
ค่ะ ค่ะ
สุดๆเหมือนผมลองเอา
อืม
ไอเพียวกับสตอมไปทานดูครับ แล้วจะได้ชีวิตใหม่ไม่เกิน
ค่ะ
สามสี่ วันเหมือนผมนี่แหละครับ
โอ้โฮตัวสตอมนี่ที่กินได้ผลก็คือ
ครับ
สามสี่ วันนี้เห็นผลเหมือนกัน
วันที่วันที่สามก็เห็นผลแล้วครับแต่วันแรกนี่นะคุณ
อืมค่ะ
มันจะขับออก มันจะเหนื่อยตามเนื้อตามตัวเหงื่อก็เหม็น
อืม ค่ะ
แล้วก็เข้าห้องน้ำก็เหม็น
เหมือนเหมือนมันล้างของเสียในร่างกายใช่ไหมคะ
มันล้างของเสียออกจากร่างกายเราหมดเลยครับ
อ๋อค่ะ
แล้วในที่สุดวันที่สี่นี่โอ้โหตัวก็เบาเดินเหินก็คล่องสายตาก็สว่าง
อืม
ปวดเอวก็หาย
อืม ค่ะ
วันที่สี่ที่ห้าต่อมาโอ้โห เดี๋ยวนี้ผมเป็นหนุ่มใหม่แล้วครับ
ว้าว กลับมากระชุ่มกระชวยแข็งแรงปึงปัง
กลับกลับมาเป็นหนุ่มใหม่
อืม ค่ะ
ลองซื้อผลิตภัณฑ์ของไอเพียวกับสตอมเข้าไปทานโดยเฉพาะท่านชายแหละนะ
ค่ะ คู่กัน ทานคู่กัน
คู่กัน
อืม
ก่อนนอนไอเพียวสองเม็ดแล้วตื่นนอนสตอมหนึ่งเม็ดร่างกายเราจะกระชุ่มกระชวย
อืม อ๋อ
ผมเป็นช่างตัดผม
ค่ะ
จะยืนตั้งแต่เช้ายันสองสามทุ่มก็ไม่มีอาการเหนื่อยเลยครับ
โอ้โฮ
นี่เรื่องจริงครับ เรื่องจริงๆที่ผมได้กับตัวผมเองแหละนะ
ค่ะ ค่ะ ต้อง ต้องถามก่อนว่า ฝนขออนุญาตเรียกพี่หมายนะคะพี่หมายอายุเท่าไหร่แล้วยังปึงปัง
ครับ หกสิบห้าแล้วครับ
หกสิบห้า แล้วค่ะคุณผู้ชมคะ
ครับ
โอ้โฮ
เดือนหน้าก็หกสิบหกแล้ว
หกสิบหก แล้ว ไม่เป็นไรยังบอก หกสิบห้า ได้อยู่
ครับ
ยังได้อยู่นะคะ ค่ะ
แก่ไหมแก่ไหม
โอ้ยังหนุ่มใสปิ๊ง
ครับครับครับ
<laughs> ค่ะ แล้วอีกท่านหนึ่งค่ะ คุณเอกคะ คุณเอกมีประสบการณ์ในการใช้ผลิตภัณฑ์ตัวไหนบ้างคะ
เจ้า ตัวนี้ก็จะมีในเรื่องของสตรอมเนาะ แล้วก็ในเรื่องของ
ค่ะ สตรอม
วี พลัส สองอย่างนี้เจ้าแม่นละ
ค่ะกับวี พลัส นะคะ ค่ะ เอ่อ ทานเพื่อช่วยในเรื่องใดบ้างคะ
เจ้าตัวไอ้สตอมนี่จะช่วยในเรื่องของเฮ็ดให้ตัวเองเป็นคนที่มักอ่อนเพลียง่าย และก็เป็นคนที่มักเจ็บหัว
อื ม
ເນາະ ມັກ เจ็บຫົວ
ค่ะ
ແລ້ວກໍເປັນຄົນທີ່ຫງຸດຫງິດງ່າຍ ແຕ່ເວລາກິນ ສະຕອມເຂົ້າໄປ ມັນຈະເຮັດໃຫ້ແບບຜ່ອນຄາຍ ແລ້ວກໍຈະບໍ່ຫງຸດຫງິດ
อืม อ๋อ
ແລ້ວກໍຈະເປັນຄົນທີ່ແບບເວລາຄິດກໍຄືຈະຄິດຊ້ານະ ແຕ່ຫຼັງຈາກກິນນີ້ເຂົ້າໄປປຶບ ບວກກັບ V Plus ເຂົ້າໄປ ມັນຈະເຮັດໃຫ້ແບບຕົວເອງຄິດໄດ້ໄວ ແລ້ວກໍອາການທີ່ ເຄີຍເຈັບອັນນີ້ກໍຈະບໍ່ເຈັບ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ ไม่ทราบว่าคุณเอกทานผลิตภัณฑ์ทั้งสองตัวนี้มานานแค่ไหนแล้วคะ
ຕົວນີ້ປະມານສອງເດືອນ
สองเดือนเท่านั้นเองก็เห็นผลแล้ว
ປະມານສອງເດືອນ ເຈົ້າ ແມ່ນແລ້ວ ເຈົ້າ
โอ้โหค่ะ อย่างนี้นะคะ ต้องให้คุณผู้ชมค่ะไปฟังจากปากของคุณหมอเองค่ะว่าผลิตภัณฑ์ของสตรอมนะคะ แล้วก็ V Plus เนี่ยมีสรรพคุณอย่างไร ทำไมถึงช่วยในเรื่องพวกนี้ได้คะ
ครับ โดยเฉลี่ยแล้วนะครับ ร่างกายของคนเราจะมีความแข็งแรง และจะมีการเจริญเติบโตของเซลล์ต่างๆ สูงสุดที่อายุ สามสิบห้า ปีนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยร่างกายก็จะเข้าสู่ภาวะเสื่อมถอยนะครับ เมื่อมีอายุมากขึ้นบวกกับพฤติกรรมการบริโภคที่ไม่เหมาะสมนะครับ ความเครียดจากสิ่งแวดล้อมต่างๆ การสูบบุหรี่ การดื่มแอลกอฮอล์ในสุภาพบุรุษนะครับ ก็จะเป็นสาเหตุของความเสื่อมไวกว่าปกตินะครับ ร่างกายก็จะผลิตฮอร์โมนเพศชายได้น้อยกว่าปกติ การเผาผลาญก็จะลดลงนะครับ ทำให้เป็นสาเหตุของโรคต่างๆตามมามากมายนะครับ โรคต่างๆที่ว่าเนี่ยไม่ว่าจะเป็นต่อมลูกหมากโตนะครับ พบได้ถึงร้อยละเก้าสิบนะครับ โรคไต โรคนิ่วในไตนะครับ โรคเสื่อมสมรรถภาพทางเพศ ซึ่งถือเป็นเรื่องสำคัญมากในเพศชายนะครับ และก็โรคอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นโรคเบาหวาน โรคความดัน โรคหัวใจ ภาวะไขมันในเส้นเลือดสูงครับ พูดถึงกลไกการทำงานนะครับ มีการค้นพบว่าสมุนไพรหลายชนิด โดยเฉพาะเมื่อทำงานร่วมกันอย่างเป็นระบบจะช่วยแก้ปัญหาต่างๆสำหรับสุภาพบุรุษได้เป็นอย่างดี สมุนไพรจำพวกลู่หยง และปาเก็ก ช่วยลดการอักเสบ อันเป็นสาเหตุหนึ่งของการเกิดต่อมลูกหมากโต ช่วยให้ระบบการขับถ่ายปัสสาวะดีขึ้น ทั้งยังบำรุงไต ระบบทางเดินปัสสาวะ รักษานิ่วในไต ต่อมลูกหมากโต และยังช่วยเสริมการทำงานของต่อมหมวกไต ยกระดับฮอร์โมนเพศชาย เพิ่มสมรรถภาพทางเพศ เพิ่มปริมาณความหนาแน่นของตัวอสุจิ สารสำคัญในเก๋ากี้ โสมคน และหยวนชี ช่วยบำรุงระบบประสาทและสมอง ให้ทำงานรับรู้และสั่งการได้อย่างรวดเร็ว ลดความเครียด อาการปวดศีรษะ ทำให้รู้สึกผ่อนคลาย นอนหลับพักผ่อนได้อย่างเต็มที่ ช่วยในเรื่องของความจำ ทำให้รู้สึกสดชื่น ผิวพรรณสดใส หน้าตาเปล่งปลั่งอย่างเป็นธรรมชาติ ครับ สมุนไพรเหล่านี้นะครับ เมื่อทำงานร่วมกันอย่างเป็นระบบ ก็จะสามารถช่วยแก้ปัญหาต่างๆในสุภาพบุรุษได้อย่างแท้จริงครับ
ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะท่านผู้ชม หลังจากที่ได้รับคำยืนยันจากคุณหมอเกี่ยวกับเรื่องสรรพคุณแล้วนะคะ ว่าผลิตภัณฑ์ตัวสตอมกับ V Plus เนี่ยดีอย่างไงนะคะ ให้ประโยชน์อย่างไรบ้างค่ะ ช่วงหน้าค่ะคุณผู้ชมคะ ฝนจะมาเจาะลึกรายละเอียดว่าหลังจากที่ทั้งสามท่านนะคะ รับประทานผลิตภัณฑ์เรียบร้อยแล้วเนี่ยมีความประทับใจแล้วเริ่มต้นทำธุรกิจเนี่ยทำได้อย่างไร ตอนนี้ขอพักสักครู่เดียวค่ะ